ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อตอนก่อนเบรกนะคะเราสองคนได้นำเสนอสูตรวิธีปฏิบัติปฏิบัติตัวและก็ขั้นตอนที่ทำให้ร่างกายของเราเข้าสู่ขบวนการของ
อืม
autophagy
ใช่
บางทีพี่ก็จะบอกว่าถ้าพี่พูดผิดบอกด้วยนะคะ autophagy ค่ะ
อา พูดถูก Autophagy
คือขบวนการขจัด ขยะในเซลล์ในร่างกายเราเนี่ยค่ะ รวมทั้งการกินสารสกัด
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเป็นกรดไขมันสายกลาง เป็นตัวเร่งให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะเผาไขมันเร็วขึ้นไปอีก
ค่ะในชื่อของ
อย่างเงี้ยค่ะ
ที ดี เอ Coconut Mix นะคะตัวนี้บอกโหสุดยอดจริงๆค่ะถ้ารู้ถึงประโยชน์เขาเนี่ยจะไม่ต่อรองอะไรเลยแม้จะอยู่ในซองหรือในสภาพอะไรแต่ของเราเนี่ยคิดแล้ว สะดวกที่สุดนะคะทำเป็นซองแบบนี้นะคะแล้วก็ยังมีตัวช่วยคีโตเร่งเผาไขมันในร่างกาย ที่อยากจะบอกอีกนะคะโดยที่เมื่อกี้นี้เราค้างกันไว้แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมาต่อกันก็ถามดรเลยดีกว่านะคะดรยุ้ยเเรายังมีสูตรสารอาหารเร่งการเผาไขมันในร่างกายในอีกสูตรหนึ่งคุณยุ้ยรีบนำเสนอเลยค่ะ
สูตรเร่งเผาอีกสูตรหนึ่งอะค่ะในเรื่องของ ketogenic มันมีชื่อว่า ซี แอล เอ Max ประกอบด้วยตัว ซี แอล เอ เขาเรียกว่า Conjugated Linoleic Acid ตัวนี้งานวิจัยเยอะมาก แล้วเรายังผสมฟูโกแซนตินค่ะจากสาหร่ายสีน้ำตาล แล้วเรายังใส่สารสกัดจากพริก
อืม
แล้วเราก็ยังใส่กรดไขมันสายกลาง แต่มันอยู่ในแคปซูลเดียวเลย
อือหือเรียกว่าจัดกันเต็มเลยนะคะในสูตรนี้ยังมีกลุ่มแร่แร่ธาตุที่ กระตุ้น
ใช่ค่ะใช่
กระตุ้นการเผาผลาญไขมันเพิ่มเติมด้วยนะคะจำชื่อไว้ให้มั่นเลยนะคะ ซี แอล เอ กินก่อนนอนเนี่ยจริงๆหลายคนก็กินถึงสามเม็ดค่ะปรากฏว่ามันช่วยเรื่องรอบเอวของคุณได้ดีมากเลยมันมีแร่ธาตุที่ที่เพิ่มเติมคือโครเมียมซิลิเนียมแมงกานีสคุณยุ้ยช่วยเล่าทีนะคะว่า งานวิจัยมีด้วยใช่ไหมคะ
คือใช่ค่ะ
ค่ะ
คือก่อนที่แบบเหมือนกับไทยทำจะทำสูตรอะไรมาเนี่ย เราจะ เราจะสนใจก่อนก็คืองานวิจัยอะ จากงานวิจัยเราก็จะเอา เอ่อ เขาเรียกว่าส่วนประกอบที่เขาวิจัยในสัตว์อะ แล้วยุ้ยก็คำนวณกลับเป็นของมนุษย์อะ มันจะแบบโดสมันเท่าไหร่ แล้วก็ตัวไหนเสริมฤทธิ์กัน ซี แอล เอ เนี่ยเป็นหนึ่งในสารที่โลกนี้มีการวิจัยอย่างกว้างขวางในเรื่องของการกระตุ้นการเผาผลาญไขมันและการสร้างกล้าม แล้วก็เพิ่มเขาเรียกว่า อัตราการเผาผลาญขณะพักของเราได้ด้วย ปรับสมดุลคอเลสเตอรอลลดอักเสบ กระตุ้นภูมิต้านทาน แล้วก็ต้านมะเร็งค่ะ งานวิจัยในสัตว์ทดลองของ ซี แอล เอ เขาบอกว่าพอเรามีการเติม ซี แอล เอ ลงในอาหารที่เลี้ยงสัตว์ทดลองเนี่ย น้ำหนักของสัตว์ทดลองจะลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ ในสัตว์ทดลองหลายชนิด และที่สำคัญก็คือ สัตว์ทดลองมีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น
โอ้ อันนี้สำคัญเลยนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมคะพออายุเยอะๆขึ้นไปแล้วเนี่ยปรากฏไม่รู้มันหายไปไหน ถ้ายิ่งเราไม่ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ เราทำงานเหนื่อยๆนะบางทีที่เขาบอกว่าห้อยกันอย่างเงี้ยย้วยๆอย่างเงี้ยนะคะกล้ามเนื้อมันหาย แล้วพอกล้ามเนื้อหายทำให้แบบว่าหลายๆโรคเกิดขึ้น เช่นกล้ามเนื้อที่จะประคองกระดูกสันหลัง กล้ามเนื้อที่จะประคองข้อเข่าข้อต่างๆ โอ้ยมันเรื่องมันจะเยอะมากเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยคุณยุ้ยบอกว่า CLA เนี่ยปรับสมดุลไขมันในเลือดได้ด้วย แล้วก็ยังป้องกันไขมันอุดตันในหลอดเลือดได้นะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดสโตรกในคนอ้วน ซึ่งจริงๆจริงๆคนไม่อ้วนก็เกิดได้เหมือนกันนะคะ แต่ในเปอร์เซ็นต์ใหญ่ๆเลยเนี่ยในคนอ้วนเนี่ยคือ มันจะสามารถเข้าไปช่วยเร่งเผาไขมันได้ดี แล้วกลุ่มคนอ้วนที่มีไขมันในเลือดสูงเนี่ยเขาก็จะแบบแก้ลดปัญหาตรงนี้ลงไปได้อย่างดีเลย อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือตัว สโตรก เนี่ยมันมันเกิดในคนอ้วนเยอะเพราะว่าเซลล์ไขมันมันจะปล่อยสารที่ทำให้อักเสบตลอดเวลา แล้วพอเราไปพักหนึ่งมันก็ทำให้ร่างกายเราอักเสบเรื้อรัง แล้วสุดท้ายอ่ะผนังหลอดเลือดด้านในจะอักเสบ มันทำให้คนอ้วนน่ะมีโอกาสสโตรกมากกว่าคนผอม คราวนี้เนี่ยที่พี่เปิ้ลพูดถึงว่า CLA ไปปรับสมดุลไขมันที่แบบเราเจาะตามเลือดเนี่ยมันมีงานวิจัยค่ะ มีการทดลองเอากระต่ายมากินอาหารที่มีแป้งและไขมันสูง แบ่งกระต่ายเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่ได้ใส่ CLA อีกกลุ่มหนึ่งใส่ CLA ลงไป ปรากฏว่ากลุ่มกระต่ายที่กินอาหารแป้งและไขมันสูง แล้วก็ไปกิน CLA ด้วยเนี่ย ปรากฏว่าไขมันในเลือดของกระต่ายลดลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวไตรกลีเซอไรด์ลดลงอย่างเงี้ยพี่เปิ้ล แล้วต่อมาก็มีงานวิจัยเอาหนูอ้วนค่ะที่มีแนวโน้มว่ากำลังจะเป็นเบาหวาน
อืม
แล้วก็เอา CLA ให้กิน ก็ปรากฏว่าหนูกลุ่มนั้นไม่เป็นเบาหวาน เขาก็เลยสรุปงานวิจัยชิ้นในหนูบอกว่า CLA เนี่ยการกินอย่างต่อเนื่องเนี่ยช่วยชะลอการเกิดเบาหวานที่เกิดจากการกินแป้งและน้ำตาลสูงได้ด้วย
อืมอย่างนี้นี่เองนะคะดรยุ้ยถึงได้บอกว่าเป็นสูตรที่ดีมากๆเลยสำหรับคนอ้วนที่มีไขมันในเลือดสูงแล้วก็ไปกันได้ดีกับคีโต
นี้ อืม
ไอ เอฟ นะคะคือถ้าทำเป็นกระบวนการรวมกันสองอย่างนี้รวมกันนี่มันจะให้ผลดีมากๆทีนี้ถามดรเพิ่มค่ะในเรื่องของเอ่อสารสกัดจากพริกล่ะคะ
ใช่ สารสกัดจากพริกเนี่ยค่ะเป็นตัวหนึ่งที่มีงานวิจัยแบบเรื่องลดน้ำหนักเยอะมาก
ค่ะ
เพราะว่าตัวมันเองอ่ะมันมีสารอยู่ข้างในชื่อแคปไซซินซึ่งมันสามารถไปช่วยย่อยอาหารได้ แล้วก็ช่วยเร่งอัตราการเผาผลาญของร่างกายแคปไซซินนี่ยังเจอในตัวพริกไทยได้ด้วยพี่เปิ้ลนอกจากลดไขมันเนี่ยแคปไซซินมีงานวิจัยลดไขมันในตับในสัตว์ทดลอง แล้วช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะอาหาร เพราะฉะนั้นเวลาเรากินอะไรเราก็ใส่พยายามใส่พริกลงไป
อืมพี่เป็นคนชอบอยู่แล้วค่ะ
พริกไทยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าพริกขี้หนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วแคปไซซินทำงานร่วมกับฟูโกแซนตินได้ดีในขบวนการช่วยกระตุ้นให้ไขมันสีขาวเนี่ยเผา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยใส่ เอ่อ ฟูโก้ลงไปเพื่อให้ช่วยให้แคปไซซินทำงานได้ดีในสูตรนี้ ในสูตรนี้
ฟูโก้ฟูโกแซนติน
ฟูโกแซนตินจากสาหร่ายสีน้ำตาล
สาหร่ายสีน้ำตาลนะคะ
ใช่มันทำงานร่วมกับแคปไซซินได้ดี ก็เลยเป็นสาเหตุให้เราเอาฟูโก้มาผสม
ที่ดรที่ดรบอกทำงานได้ดีคือมันเสริมฤทธิ์กัน
แบบนี้ ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคะเสริมฤทธิ์กันทำให้มันได้ผล
ใช่
ที่แบบมากขึ้นนะคะในสูตรนี้เองที่คุณยุ้ยบอกว่ามันดีมากแต่อยากจะถามว่าให้ทานตอนไหนดีคะมันถึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ
มันมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งเอาไปกินแบบ เอ่อ ก่อนอาหาร เพราะว่าในนั้นน่ะใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เขาก็จะรู้สึกว่ามันจะอิ่มขึ้นอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะกินอาหารน้อยลง อีกกลุ่มหนึ่งเอาไปกินก่อนนอนเลยค่ะ เพราะร่างกายเรามีโหมดเผาไขมันขณะนอนหลับ
ค่ะในการที่เราทำคีโตร่วมกับ ไอ เอฟ มันกลายเป็นร่างกายกลายเป็นเตาเผาไขมัน แล้วก็ทำให้มันเป็นประโยชน์กับร่างกายอย่างมากนะคะซึ่งเรามีตัวช่วยที่เราบอกเนี่ยค่ะคือมีทั้งเป็นในลักษณะกาแฟนะคะ Defini Bowie มีทั้ง Defini Green Tea มีทั้งเป็นนะคะว่าเออบางคนบอกว่าจะหิวไหมล่ะเราไม่ทานตั้งตั้งเยอะเวลาอะไรเงี้ยนะคะก็ลองจัดกันหรือไม่ก็สอบถามเราเข้ามาได้เลยค่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะถามเข้ามาที่
อันนี้คือตัวช่วย ไอ เอฟ
ไลน์ at Top Shopping และตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้เรายังอยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนและยังอยู่ในเดือนแห่งความรักนะคะทุกออเดอร์เลยเรามีแถมค่ะนี่ อี พี เอ น้ำมันปลาสูตรที่ลดอาการอักเสบได้ดีมากกันนะคะแล้วก็มีสิบแคปซูลในซองนี้นะคะทุกออเดอร์เลยนะคะก็ถามกันเข้ามาได้ค่ะเราอยากให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะ เวลาหมดค่ะเราสองคนต้องลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแบบนี้นะคะที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News ด้วยความรักและห่วงใยจาก
Top Health Story
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ Top Top ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยตลอดทุกทุกท่านเลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อป